แม่นยังอ่ะ แม่นยังเนี่ย ให้มาเติมเด้อมาขืนเพียงแรกก็ร้องผิดแล้วไปเห็นตี จังสันแล้วเครื่องดื่มโฟกพระนครกินแล้วหลงเนื้อเพียงบ่กินจะเชื่อบันนี้ไฟกระได ขอบพระคุณนะครับคุณแม่มาอีกแล้วตี ครับผมแม่จะไปฟินขับต่อเหรอ <laughs> เจอกันที่ฟินขับนะแม่นะ แม่เราไปใส่กับพบพ่อกันตลอดเวลาหน้าเวทีสวัสดีครับผม เขาคือเห็นหน้ากันดูแถวชุ่มแพ้นี่ก็ได้ วังเดียนกว่านี่ได้ไปเบิ้งข่อยบ่ ไปเวียนบ่ เอาบ่เบียร์ติขึ้นมาเบิ้งดูเถอะ พี่น้องทางชุ่มแพล่าสุดนี่กะเพื่อนกะหัวอันมาพบพ่อกับอันทีมงานโตเกียวมิวสิกอยู่งานบุญแจกเขาเนาะอยู่หม่องนี่บ่หม่องทางเดียวหม่องนี่บ่หม่องนี่บ่ เพิ่นก็ยังมาเบิ่งคือเก่าอยู่มือนี่เพิ่นบ่เบื่อหน้าเฮาเอ้าคือบ่เปิดคือไม่ข่อยบัดนี้ ข่อยสิกินจังได๋ล่ะคุณพี่ เปิดให้แน่ เอาไหมเอาบอกไม่เด้อเด้อเปิดมาก่อนเด้อ เพิ่นก็เป็นสีฟ้ามื้อนี่ <laughs> มาหนึ่งสองสาม ฟาดมือนี่แบบ VIP แบบอบอุ่นครับพี่น้องมือนี่เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นมาทางพี่น้องชุมแพคิดฮอดคิดถึงคือเก่าหันลาพี่น้องถึงแม่เขาจะเจอกันบ้างอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนี่ก็แล้วแต่ หลายเที่ยวเลยแม่นบอ จังสี่เนี่ยแม่เขาจังสีว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เทลงนี่ละเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะนี้นะมันมาชวนมาได้มาสิมานะโอมาเจียงวานาเนียม จังสันเร็ว อะไรนะแม่ เท่าที่สุดในลานตี ตี อีหยังเกาะ
เฒ่าแต่อายุแต่ว่าคนบ่เฒ่า
โอ้ เท่าตะเอว เท่าตะเอวตี เอวกับเอวนี่คือเก่า เด้อนางเดือเด้อนางเดือเด้อนางเดือ คอยบ่เสียแต่ว่าอีแม่เอลดี คันว่าเอลดีต้องมาสู่กับแดนเซอร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คันแม่บ้าแม่เอลดีอีหลีนั่นมาลามา ฮึบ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  มา โอ้ย อีหยังก่อนแม่
คือรอแท้
แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกรอบอ ขอบพระคุณครับผม รักมาก รักมากก็เกลียดมาก เอาจังสี่เพิ่นสิว่าเขาบอกกินน้ำเพิ่นเอาหนาไปที่ชนแก้วเนี่ยเร็ว เป็นแต่มากินอยู่ดอกโฟพนครชุมแพสดชื่นดีอยู่ เอา มันสิมาเดาคนเดียวจังไหนเพิ่นอยากเบิ้ลสุกคนแม่ล่ะหกคนพร้อมกันได้บ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 จังสันเดียว มันยังอีบักกะนี่ เฮ้ย ผู้ใดออกแบบสุดสูมาขาดง่ายขาดได้เท เอาจังซี่ถอดเสียออกลามันฮอน ถอดเสียหนังออกเลยมันฮอนมันฮอนเดี๋ยวเสียมันที่ขาดอีก มีมันนี่ ยกขาขึ้นละ ฮึบ มีมันนี่ ยกขาขึ้นละ ฮึบ มีมันนี่บักอันนี้แตกไงบัดนี้ ยกขาขึ้นบักละ ฮึบ เขาว่าคนแตกหน่อยนี่ค่อยหน่อยนี่ล่ะ มันแมนบ่นี่
เราบังขยายครับบอส
โอ้มันขยายเนาะ ยัง เอาไปเย็บเอาไปเย็บเอาไปเย็บเร็ว ข้าเจ้าบ้านยกขาคือพอทุกคนเหลียวคุยว่าพี่แรกคือบ่ยกแนวพนาง ไว้มันบ่ขาดแน่นี่ฮึบ มันบ่ขาดเพราะว่าผ้าตัดออกแล้วแปลงเพศแล้ว ขออภัยเธอยกขาขึ้นยังก็แม่
ตรงขาดไปเย็บทั้งแม่แม่ก็เย็บขาคือกันนะ
โอ้แม่ก็เย็บผ้าคือกันตี แม่กินเหล้ากายยังคือเมาเถอะ อาบะชบะฮะบะบะชบะเด้ อาบะชชบะเด้ อาบะกชิมะกะเดอีกะโตโกชมาเสโอเค เขาบอกกันรู้เรื่อง เอาอาจารย์จากทราบไปหาเร็วจวดบาดีเฮา1 2 3มันร้องมันรมมันเก็บระบุมระทุบหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสีเขาเลือดหอ ลงไปในงานมันดังสะท้านสันหลังข้างอันคนไอสะทุกอกสะตื่นพื้นดีเสียเขาแท้แท้ลัน เขาคงสีขันเขาคงสีย่อเกินกองอ้อยเยาะเราแต่สีเอ็ดกันโลดบอกว่าอยากขึ้นภาพให้บาดเจอ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแนวสะเด้อสบายเด้อคุณสวรรค์สันได้เอิดไอแน่เด้อยามเด้อมีแห่งเอิดฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดสู้ก่อนแล้ว มาเอินอายแน เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆ แน่เด้อละยามเธอมีแหงเจ้าบ้านเงินหนาหน้าตากะรอบ้านหลังก็บังใจน้องมันแก่บ้างบางคือเงินเขากวยมันกะเล็กแหวง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พลาดบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราหัวใจคือกับเจ้าบ่าวภูเขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ลาเขาสีเปิดฉากทำการแสดงที่ตับเจ้าจนสอดแจ้งเขียนเดี๋ยวจังแม่นสาแลงใจ แซมดีมีแห้งแซมแดงมีเฮียดูไอใดได้คืนสวรรค์สั้นใดเอินไอแดเด้อยำเธอมีแหงคืนทอดไอแดเด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าก่อนแรง อาเอินไอแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอินชื่ออายเบาๆ แน่เด้อละยามเธอมีแหง โอ้ยนักดนตรีข่อยได้อยู่สั้นล่างคนที่พวกนี้ ดีแล้วนะมันจะมาแย่กันได้ คือทอดอายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดเศร้าก่อนแลง อาเอออายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญชื่ออายเบาๆ แน่เด้อและยามเธอมีแหงเจ้าบ้านเงินหนาหน้าตากาล้อบ้านหลังท่อบังใจน้องมันแก่บ้างบางถึงเงินเขาป่วยมันกะเล็กเว้ย เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พลาดบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้านภูเขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนสวดแจ้งเย็นแล้วจังแม่นสาแรงใจ แซมดีมีแห้งแซมเดียวมีเฮียหรือไอ้ไหนได้ถึงสวรรค์สั้นได้อื่นไอ้ได้เดือนย้ำเธอมีแห้งขึ้นมาได้แน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดเศร้าก่อนแลง อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆ แน่เด้อละยามเธอมีแหง เรียกพวกเขาเบาๆ แน่เด้อละยามเธอมีแหง ฟังเพลงแล้วฟังลำสำตืมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อทรายมาฟังหมอลองหมอลำกับทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับ
ผู้ฟังเอ๋ยโตเกียวมิวสิกลองเพลงลำน้ำสมัยแต่บ่ได้ลืมเทียบหมอละพื้นดอกอีสานสืบตำนานเอาไว้ให้พี่น้องได้ฟ้อนนำออกมาเด้อพี่น้องออกมาฟังลำลูกสิลองออกมาฟอดดอกใส่กันสะแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
และนี่คือศิลปินรุ่นโตรุ่นพี่จากค่ายสังกัดโตเกียวมิวสิคครับ
หวาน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 หน่อยเนี่ย สายเขียวจะใส่เนาะสายเขียวเนาะ โอ้ยนอซานอซานอซามาเห็นบังหลังกองพอแน่ไผกับแม่บ่เว้นเห็นแล้วทั้งสองบ่ออมของพยายามต้อมรำซอยมาเสียงหวยเสียงห้างพยางเสเทไหมตาบ่ใส่บ่ปานไฟถึงหากว่าหิวซากะสันเอามาปันแม่แรงเอาแพงไว้เฮ็ดหยัง สุขใจของเราสุขเยอะให้เพื่ออย่าเมาให้น้องพอน้องเข้าให้ยิ่งเมายิ่งมันสะบัดกันแน่จะงอแงไหลหมูสูบแต่ถูสะบอพอแล้วพอเศร้าตัวเบาพนังเจ้าเอาสองผู้เอาสองเอาสามไปแหลงลามไปเรื่อยกาจนไม่ลำลายไข่ยำยางสัวกระบังในบังอย่าพวกกำตะกันลมปิลินละทั้งกินทั้งจมมาสั่งลมแน่นอนจับยอดตะเกียง ฟังเสียงเขาเรียงกันคน ซอยไว้จุนพูน กุนเทียงจัน อา ขอบคุณพี่ทิสาด้วยนะครับผมจากด้อมกำลังใจก้องวายุด้วยนะครับผมโอ้โหตามมาจากโคราชด้วยนะฮะ เอาฟ้อนหวานหวานฟ้อนหวานหวาน ว่าจะจำจากคำหวานหวานว่าจะจำจากคำหวานหวานลมเจ้ากำมาพันละพัดไม่เสียดอกว่าว่าหายมาสั่งหลายหนอฮาว่าว่าหายมาสั่งหลายหนอฮาจะกำขาพอตึงอารมณ์นั่นเป็นฟินลมเป็นลินละทั้งกินทั้งจมมาสั่งลมแท่นอจับยอดตะเกียงจนว่าเกียงเพียงเมางอยเอามาซอยมาสู่เป็นสุขผู้นอนซอยอย่างนี้มีบนเบาเจ้าแดดแต่หากัญชาเข้าเป็นยาเสพติดจะได้พากันที่เป็นเศษติดเพียงแรงเสร็จเขาจะลุ่มเล่าแสลงเสร็จเขาจะลุ่มเล่าแสลงไม่ได้สูบลมแรงตะเดียวแรงโดยลา ตั้งเอ็นลงเอ็นละผงขาวกับเกลียวสักวันท่านจะต้องเฉลียวสักวันท่านจะต้องเฉลียวของมันน้อยนิดเดียวก็จะเมียวกันมาหายนะหน่อยนะนอนผู้ทองหายนะหน่อยนะนอนผู้ทองเงินแค่ของอยู่บ้านกับบ้านเสือแต่ตาข้างหน้าหน้าเฮียเสียของน้องมองโนกูบาน้องมองโนกูบา สร้างว่าอายนอซาดิว
จดหมายสามซองจดหมายสามซอง รอบนี้ลุกขึ้นมาฟ้อนหวานๆซอยกันเด้อ จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงอเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำให้อารมณ์จากชายบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนา
นักร้องมาหลายแต่สู
ข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางที่ดังคนบนหนทางวิงวอนอ้อนแฟนเห็นใจ
เฮ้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  ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดที่เนี่ย
เจ้าผู้มีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายกาดนี่คงสั่งสับมาบ่อยากมองละคันบ่ชอบกะยอมฉีกมันเลยดักพวกน้องดักพวกฉีกมันเลยดักพวก ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร เอาฟอดหวานๆพี่น้อง จดหมายคนมีน้อยปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความภาคเพียรหักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบฝากใจแนบมาสามสอง เชื่อ
อย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับ
มา
ลุกขึ้นลุกขึ้น กินอีกมันยังบ่เมา
ละเจ้าบ่มองคงตายแน่ คงตายแน่สิโตนแจขัดหน้าทวนขันแม่นนวลบ่งอสีตามจอดอกพะเดือนละจังแม่นเบาสู่เทือนหัวอกพังดังแก ดังแกหัวอกพังดังแก หากดวงเดไม่แค่ไม่ตอบหรอกนะ หากดวงเดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมาตั้งสามสอง